Goo Invest Trade เปิดโอกาสให้กับมือใหม่ที่อยากหัดเทรด โดยเปิดบัญชีเทรดกับเราไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM รับฟรีไปเลย สิบ ดอลลาร์ ให้ท่านได้ลองเทรดไปกับมือใหม่ของเรา โทนี่มือใหม่หัดเทรด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีจนถึงเวลา สองทุ่มสามสิบนาทีติดต่อเราได้ที่ ไลน์ แอท goo invest trade หรือทาง Facebook goo invest แจกทุกวัน แจกทุกสัปดาห์ แจกทุกเดือนกับกิจกรรมดีๆของเรา goo invest trade ครับผมก็กลับสวัสดีนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest นะครับผม สำหรับวันนี้ครับกิจกรรมนะฮะเทรดทุกวันแจกทุกวันจาก Goo Invest กลับมาอีกหนึ่งวันนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้ครับผม <coughs> เราก็รวบรวมหมายเลขของ member ไม่ว่าจะเป็นของ exness และ XM มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานะจับรางวัลกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ มารางวัลแรกครับผม รางวัลแรกนะครับเป็นของหมายเลข หกศูนย์แปดแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่ครับ ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ หกศูนย์แปดแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่ฮะเป็นหมายเลขที่สวยมากครับสำหรับหมายเลข member แรกนะครับผม สำหรับนะฮะ หมายเลขถัดไปครับ หมายเลขถัดมานะครับเป็นหมายเลข แปดเก้าศูนย์สามเจ็ดสี่หกห้าครับ ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ แปดเก้าศูนย์ สามเจ็ดสี่หกห้าครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ member ท่านที่สองนะฮะ และมาจับหมายเลขที่สามเลยแล้วกันนะครับ member ท่านที่สามนะครับเป็นหมายเลข หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองเก้าแปดครับ หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองเก้าแปดครับขอขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ member ท่านที่สามนะฮะ ต่อไปนะครับสำหรับ member ท่านต่อไปครับมาเลยฮะ เป็นหมายเลข member ท่านที่สี่เป็นหมายเลข สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด ครับ ย้ำหมายเลขครับ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด ครับ ขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับผม โอเคครับ มันไม่มีเลขที่ซ้ำกันนะฮะ และต่อไปครับ หมายเลขสุดท้ายของประจำวันนี้นะฮะ หมายเลขสุดท้ายประจำวันนี้เป็นหมายเลข โอ้โห หมายเลขเป็นหมายเลขที่สวยมากๆเลยนะ แปด หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ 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 ครับ ย้ำหมายเลขครับ แปด หก ศูนย์ สาม หก ศูนย์ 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 ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ member ทั้งห้าท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลนะครับ ก็ตามหมายเลขนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลข member นะฮะ ยังไงนะครับ member สามารถนะครับผม สามารถ <coughs> ขอโทษทีครับ สามารถติดต่อมาที่ ไลน์แอดของเรานะครับ เพื่อรับรางวัลจากเราได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้นะฮะจนถึงก่อนเวลาเที่ยงคืนนะครับ ถ้าหลังจากเที่ยงคืนไปเราจะถือว่าท่านสละสิทธิ์นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมนะง่ายๆโดยโดยที่ท่านนะครับ มียอดการเทรดกับเรานะครับ ของเมื่อวานนะครับ เราจะเอายอดการเทรดของเมื่อวานมาจับรางวัลในวันนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านใดที่ได้รับรางวัลนะครับ member ทั้งห้าท่านได้รับรางวัลติดต่อมาที่แอดมินของเรานะครับเรียบร้อยแล้วแอดมินจะให้ในส่วนของลิงก์นะครับ แล้วก็ข้อความนะครับ ไปโพสต์บนบนหน้า Facebook ของท่านนะครับ โดยเปิดเป็นโหมดสาธารณะนะครับผมเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะได้รับรางวัลจากเราเรียบร้อยนะครับผมเนาะยังไงสำหรับกิจกรรมเทรดทุกวันแจกทุกวันจาก Goo Invest Trade นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกมากๆ
Goo Invest Trade เปิดโอกาสให้กับมือใหม่ที่อยากหัดเทรด โดยเปิดบัญชีเทรดกับเราไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM รับฟรีไปเลย สิบ ดอลลาร์ ให้ท่านได้ลองเทรดไปกับมือใหม่ของเรา โทนี่มือใหม่หัดเทรด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีจนถึงเวลาสองทุ่มสามสิบนาทีติดต่อเราได้ที่ ไลน์ แอด goo invest trade หรือทาง Facebook goo invest แจกทุกวัน แจกทุกสัปดาห์ แจกทุกเดือนกับกิจกรรมดีๆของเรา goo invest trade